ขอเชิญร่วมงาน Touch Me Party ในวันพฤหัสที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ Cliff Pool Club Pattaya ห้ามพลาด และมาเป็นส่วนหนึ่งของปาร์ตี้เรา ปาร์ตี้เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงเที่ยงคืน บัตร Pre-sale สามร้อย บาท ฟรีหนึ่งดื่ม มีจำนวนจำกัด ซื้อบัตรหน้างาน ห้าร้อย บาท ฟรีหนึ่งดื่ม และพบกับเหล่าดีเจชั้นนำหลากหลายชีวิตที่มาสร้างความสนุกสุดมัน ด้วยเพลงหลากหลายแนว สายย่อ สายตื๊ด
Party till we die!
และพบกับเลดี้ดีเจสาวสวยที่มาสร้างสีสันให้กับงานครั้งนี้ พร้อมสาวๆในชุดบิกินี่ สัมผัสกับบรรยากาศและวิวสวยๆของ Cliff Pool Club Pattaya อย่าพลาดกันเลยทีเดียว ติดต่อสอบถามและจองบัตรได้ที่ Cliff Pool Club Pattaya โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก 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 และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง สอง ห้า สาม หรือ ดี เจ Thailand โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หก แปด แปด สอง ศูนย์ Touch Me Party เจ็ด กรกฎาคมนี้ที่พัทยา
Touch me. Touch, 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 touch.